แผงอุณหภูมินะครับ แผง temp และก็ compass นะครับ อุณหภูมิเข็มทิศนะครับ อันนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ซ่อมได้แล้วนะครับ เวลารถเราวิ่งหมุนเปลี่ยนทิศปุ๊บ ทิศจะเปลี่ยนนะครับ ตัว S ก็ทิศใต้ South นะครับ ถ้ารถวิ่งด้านนี้ทิศก็จะเปลี่ยนนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ ทิศใต้นะครับ ตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำงานปกติเพียงแต่ตอนนี้นะครับ สวิตช์มันเน่ามากถอดออกไปละ เดี๋ยวหาสวิตช์มาใส่นะครับ